Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข สวัสดีค่ะนักลงทุนค่ะก็ต่อเนื่องกันนะคะสำหรับเรื่องราวของข้อมูลการลงทุนนะคะในรายละเอียดหลายๆเรื่องตอนนี้ซึ่งที่ผ่านมาเราก็พูดถึงหุ้นหลายตัวแล้วนะคะวันนี้หลายๆท่านคงเกาะติดสถานการณ์นะคะในเรื่องราวของสื่อโฆษณานะคะแล้วก็มีบริษัท ที่ต้องเรียกว่าได้รับความสนใจจากนักลงทุนในตอนนี้กันพอสมควรนะคะนั่นก็คือบริษัท MACO หรือว่า Master Ad นั่นเองนะคะเราจะไปพูดคุยกับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัทคุณศุภรานันท์ตันวิรัตน์นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ MACO นี่เป็น กำลังเป็นเป้าเลยนะคะ คุณศุภรานันท์ตกใจ <laughs> เป็นเป้าชิงชิงเหรียญกับเขาไม่ใช่นะคะก็กำลังได้รับความสนใจด้วย story เยอะนั่นเองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อ่ะคุณศุภรานันท์นี้ต้องแนะนำกับนักลงทุนนิดหนึ่งเนาะเพราะว่า เห็นบอกว่าเข้ามาดูแล MACO เมื่อไม่นานนี้เอง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เอ่อดิฉันศุภรานันท์นะคะ ตันวิรัตน์นะคะ ก็มาร่วมงานกับ MACO ได้ประมาณ สอง เดือนนะคะ เอ่อเนื่องจากว่าทาง วี จี ไอ เนี่ยได้เอ่อตัดสินใจที่จะเข้ามาบริหารธุรกิจของ MACO อย่างเต็มตัวนะคะ เอ่อจากเดิมที่เราเคยถือหุ้นในสัดส่วนไม่ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆ แล้วก็เอ่อดูธุรกิจมาประมาณ สอง ปีแล้วก็เห็นศักยภาพเห็นขีดความสามารถขององค์กรนะคะ ก็ได้มีการพูดคุยกับเจ้าของเดิม เอ่อเพื่อที่จะ สานต่อทำธุรกิจเนี่ยให้เติบโตก้าวกระโดดมากไปกว่านี้ เราคิดว่า ถ้าทาง วี จี ไอ เนี่ยได้เข้ามาบริหารธุรกิจเต็มตัว แล้วก็ผสมผสาน Synergy ที่มีอยู่กับบริษัทในเครือไม่ว่าจะเอ่อของ วี จี ไอ Rabbit แล้วก็เครือ บี ที เอส ก็เชื่อว่าจะเสริมศักยภาพของ MACO ไปได้ไกลกว่า ในอดีตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ด้วยเอ่อช่วงเปลี่ยนผ่านของการเปลี่ยนแปลงของไลฟ์สไตล์ ของคนยุคใหม่ที่ออกไปนอกบ้านมากขึ้น ใช้มือถือมากขึ้น ใช้ชีวิตที่เอ่อเป็น สังคมเมืองอะนะคะ urbanization มากขึ้นเนี่ย เราก็มองว่าสื่อนอกบ้านเนี่ยมีศักยภาพที่จะเติบโตได้มากกว่าที่เคยเป็นในอดีตนะคะ เพราะว่าเราเห็นเทรนด์ของในต่างประเทศ ซึ่ง สื่อ conventional นะคะ สื่อดั้งเดิมเนี่ยค่ะ ก็ถูกย้าย ถูกเคลื่อนย้าย ถูกชิฟเงินเนี่ยค่ะ มาเพิ่มสัดส่วนในสื่อนอกบ้านนะคะ พร้อมๆไปกับการเติบโตของสื่อออนไลน์นะคะ ก็ในต่างประเทศเองเนี่ยก็มีทิศทางที่ น่าสนใจคือสื่อนอกบ้านเติบโตควบคู่ไปกับสื่อออนไลน์ เหตุผลก็คือว่า สื่อนอกบ้านเนี่ยเป็นสื่อที่เราเรียกว่า captive
ค่ะ
นะคะ คือปฏิเสธไม่ได้ ถ้าผ่านไปก็ต้องมองเห็น
เต็มตา
นะคะไม่มีรีโมทคอนโทรล
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีปุ่มกากบาทให้คลิกปิด
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็อันนั้นคือวิสัยทัศน์ของทาง วี จี ไอ ที่เป็นเหตุที่ส่งดิฉันเข้ามาร่วมงานใน MACO นะคะ ก็มาได้สองเดือน แต่ก็ประกาศดีล
ใหญ่ๆค่ะ
สำคัญสำคัญไปสองเรื่องนะคะ
ค่ะ
ก็จริงๆก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่จะสามารถสำเร็จได้ภายในสองเดือน ไม่ใช่เรื่องวู่วามนะคะ แต่เป็นเรื่องที่ผ่านกระบวนการวิเคราะห์แล้วก็ตัดสินใจแล้วก็เตรียมการมาตลอดนะคะ
ค่ะ
จนกระทั่งก็บรรจบกันได้รวดเร็วนะคะ คือดีลแรกเนี่ยคือดีลของการเข้าซื้อหุ้นในบริษัท Multisign นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง Multisign เนี่ยเป็นจิ๊กซอว์ตัวต่อไปของของ MACO ที่เรามองว่าจะเติมเต็มในส่วนที่ขาด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของพื้นที่ครอบคลุมนะคะ MACO MACO เองเนี่ยปัจจุบันเนี่ย network ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในกรุงเทพปริมณฑลนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่กระจายอยู่ต่างจังหวัด
ค่ะ
แต่ในส่วนของ Multisign เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ต่างจังหวัด เรียกว่าเป็นเจ้าพ่อภูธรเลยนะคะ
อ๋อ คลุมหมดค่ะ
เจ้าของเจ้าของธุรกิจเนี่ยก็เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะ ชื่อคุณจักรกิจเข็มทอง ซึ่งปัจจุบันก็เป็นนายกสมาคมป้ายโฆษณา
ค่ะ
นะคะของประเทศไทย ก็เราได้พูดคุยกันแล้วก็เห็นว่าเครือข่ายมีศักยภาพนะคะ มีลูกค้าเอเจนซี่ตอบรับดีนะคะ มีสัดส่วนของลูกค้าที่เอเจนซี่ที่ใช้งบโฆษณาอยู่ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราก็มองว่าตรงนี้ก็พิสูจน์เรื่องหนึ่งว่าคุณคุณภาพของเครือข่ายเนี่ยน่าจะคับแก้ว เพราะว่าเอเจนซี่เป็นลูกค้าที่มีระบบมีวิธีการวิเคราะห์เลือกสรร
ค่ะ
สื่อโฆษณาอย่างมีเหตุมีผลนะคะ เราก็ได้ผ่านการตรวจเช็คข้อมูลจนมั่นใจแล้วถึงได้เข้าซื้อหุ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็
เอ็ม ที เอส เอ็ม ที เอสนะคะค่ะ
ค่ะเอ็มที เอส ค่ะ Multi Sign ค่ะ
Multi Sign นะคะ
แล้วก็ตรงนี้เป็นบันไดขั้นแรกนะคะ
ค่ะ
เป็นเป็นหลักชัยขั้นแรก เรายังมีภารกิจอีกมากนะคะ ในการที่จะขยับตัวจากปัจจุบันเนี่ยเรามีป้ายนิ่งเยอะ
ค่ะ
ทั้งหมดเลยเกือบจะทั้งหมดเป็นป้ายนิ่งบิลบอร์ดนะคะมีทั้งบิลบอร์ดแล้วก็มี
บิลบอร์ดอ่าค่ะ
street เฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ใต้ตอม่อของ บี ที เอส นะคะ ขับรถไปจะเห็นเป็นเป็นซีรีส์ซีรีส์มีเดียนะคะ
ค่ะบีทีเอสเนาะ ค่ะค่ะ ค่ะ อืม
อันนี้ทิศทางของเราเนี่ยที่มองว่าต้องเพิ่ม coverage ให้ทั่วประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
เหตุผลก็คือว่า เทรนด์ของการใช้งานสื่อ ก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้น ไม่ใช่เพียงแค่ mass แต่จะเลือก location จะเลือก segment
อืม
แต่จะเลือกได้เนี่ยค่ะ ก็จะต้องมีพื้นที่ครอบคลุมให้มากพอ
ค่ะ
จะได้คัดสรร segment ที่ถูกต้อง location ที่ถูกต้องให้กับลูกค้าได้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะ เทรนด์สมัยใหม่เนี่ยจะมีการใช้งานสื่อโฆษณาอย่างบูรณาการ อย่างเรียกว่าเป็น integrated media นะคะ คือจากออนไลน์ก็จะเข้าไปหาออฟไลน์ จาก virtual world ก็จะไปสู่ real world
ค่ะ
จะมีกลไกหรือมี device บางอย่างที่จะทำให้สื่อนอกบ้านเนี่ย สื่อสารสองทางได้นะคะ แล้วก็ intelligent มากขึ้น นะคะ มี มีการสร้าง experience นะคะ แล้วก็มี ข้อมูลที่จะ measurement ได้นะคะ หรือวัดผลได้ค่ะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนผ่านจาก ป้ายนิ่ง
ค่ะ
ไปสู่ดิจิทัลก่อนนะคะ อันดับแรก
ค่ะ
แต่ว่าคือไม่ได้หมายความว่าต้องเป็นสื่อดิจิทัลเท่านั้นที่จะสามารถ connect กับสื่ออื่นๆได้นะคะ สมัยนี้เนี่ยมันก็จะมีแอปพลิเคชัน มี device บางตัวที่จะไป
อ่า ค่ะ
ทำงานบนป้ายนิ่ง บนเครือข่ายที่มีอยู่ได้แต่ขอเพียงว่า
อืม ค่ะค่ะ
เราต้องทำ key success อันดับแรกก่อน คือเรื่องของ coverage ค่ะ
ค่ะ อืม corporate
coverage coverage คือพื้นที่ครอบคลุม
corporate อ่า
ต้องทั่วประเทศ
ค่ะตอนนี้
นะคะ ตอนนี้ก็ก็มั่นใจว่าพื้นที่ครอบคลุมของ
ค่ะ
Multi-Site ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในพื้นที่ เรียกว่าเป็นใจกลางย่านธุรกิจของต่างจังหวัด หรือเป็น ซีบี
ค่ะ
ดี ต่างจังหวัด
ค่ะหัวเมืองต่าง
นะคะหัวเมืองต่างๆ นั้นพอมี location แล้วเนี่ย เราก็จะขยายผลไปเพิ่ม capacity ของ location ที่ดี
ๆค่ะ
ไปเป็นดิจิทัลได้
ค่ะ
ค่ะ
ดิจิทัลที่ว่านี้หมายถึง
เป็น แอล อี ดี
อ๋อจอที่แบบมิติมิติอะไรต่างๆอ๋อนั่นคือภารกิจของ
นะคะค่ะ ค่ะค่ะ
MACO ใช่ไหมคะต่อจากนี้
ค่ะค่ะ ต่อจากนี้ค่ะก็เป็นบันไดขั้นต่อๆไปค่ะที่จะต้องทำ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะก็ก็ต้องติดตามพิสูจน์ไปนะคะว่าบันไดแต่ละบันไดของ
ค่ะ
MACO เองนะเป้าหมายสำเร็จตอนไหนยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นคือสิ่งที่ MACO บอกกับทางคุณผู้ชมนักลงทุนไปแล้วนะคะค่ะแล้วจะมีข้อมูลอีกอันหนึ่งนะคะล่าสุดนี้ในส่วนของ MACO เอ๊ะคุณสุภรนันท์นะคะที่มาอยู่
สุภรานันท์คัน
MACO มาสองเดือนนี้ เรื่อง เอ็ม ที เอส นี้ก็จะเป็นตัวผลักดันให้ MACO โตไปต่อเนื่องแล้วก็
ค่ะ
พี พี ด้วยใช่ไหมคะ
อ๋อค่ะค่ะเรา
ค่ะเพิ่มทุนด้วย
เราได้เพิ่มทุนเฉพาะเจาะจงนะคะให้กับผู้ถือหุ้นรายหนึ่งซึ่งเป็นกองทุนจากต่างประเทศนะคะก็เป็นกองทุนรายใหญ่ที่เขา
ค่ะ ค่ะ
มีประสบการณ์ยาวนานมาในการลงทุนในสื่อนอกบ้านก็ดีในตลาด
ค่ะ
emerging market นะคะ
ค่ะ
ก็เรา ได้พูดคุยกันเนี่ยก็เขาก็เห็นขีดความสามารถของ MACO ด้วยด้วยแผนทางธุรกิจที่เขามองว่าเอ่อเราน่าจะไปได้ถูกทาง แล้วก็มีศักยภาพที่จะเติบโตก้าวกระโดดนะคะก็ก็เลยเสนอเข้ามาซื้อหุ้นสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ
อืม
ก็เลยทำให้วันนี้เนี่ยเอ่อเงินที่เราจะต้องนำไปใช้ในการซื้อหุ้นของ Multisine เนี่ยก็ Finance เรียบร้อยด้วยด้วยเงินของ
ด้วยเงินเพิ่มทุนนี้ฮะ
พี พี นะคะ
ค่ะ
ก็จะช่วยให้ ทาง MACO เนี่ยขยายกิจการได้ต่อเนื่อง เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นบริษัทที่ยังไม่มีภาระหนี้เลย
ดี
นะคะ ดี อี เรียกว่าศูนย์นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ค่ะ อืม ก็ใช้เงินเพิ่มทุนตัวนี้ไปขยายธุรกิจได้เลย
ค่ะ ได้เลย
ค่ะตัวเงินเพิ่มทุนนี้เรียบร้อยไปหรือยังคะ
ค่ะ ก็จะต้องผ่านกระบวนการนำเสนอต่อที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะคะ แล้วก็ เมื่ออนุมัติเรียบร้อยเนี่ยก็คาดว่าจะได้เงินเข้ามาน่าจะปลายกันยา
ค่ะ
นะคะ
อ๋อ ก็เป็นบริษัทที่ไม่มี debt ไม่มีหนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่มีหนี้เลยค่ะแล้วก็ยังมี
อ๋อ
excess cash เหลืออยู่
อ๋อ เหลือเท่าไหร่คะ
มีมีเงินสดเหลืออยู่ประมาณสักสองร้อยค่ะ
สองร้อยล้านเลยเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
โอ้ ค่ะ แล้วพูดถึงหุ้นได้อะไรคะ ต่อจากนี้ไป
อ๋อ ก็ <laughs> ก็
เงินเหลือเยอะ
ค่ะ ก็เราก็คงไม่ได้จบแค่ดีลของ Multisine หรือว่าทาง
ค่ะ
Ashmore เรื่อง Financing ตรงนี้นะคะ
อืม
เอ่อ เรายังมีแผนที่จะพัฒนาองค์กรต่อเนื่องนะคะ
ค่ะ
เพื่อที่จะทำเครือข่ายของเราเนี่ย ให้ตอบสนอง เอ่อ เทรนด์การใช้งานสื่อผสมผสาน
ค่ะ
ในยุคใหม่นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ เอ่อ ก็สร้างการเติบโตให้กับเวลของผู้ถือหุ้นนะคะก็แน่นอนสุดท้ายก็ต้องกำไร
ค่ะแล้ว ปันผล
ปันผลนะคะ
ค่ะ MACO ยังมีการจ่ายเงินปันผลปกติอยู่ไหมคะ
ค่ะ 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 ล่าสุดก็จ่ายไปที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปด
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็จ่ายในเดือนสิงหานี้นะคะเอ็กซ์
ค่ะ
ดี นะคะคุณผู้ชมก็เป็นบริษัทเล็กๆ
ค่ะค่ะก็
แต่ก็จ่ายเงินปันผลได้ต่อเนื่องเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่า
อืม
เอ่อ เรา เรา ทุกๆปีนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
อัตราการจ่ายปันผลเนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ที่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าให้ยิวที่
โอ้
ที่ดีกับผู้ถือหุ้นนะคะ
โอ้ก็ดีกว่าดอกเบี้ยเงินฝาก ถ้าเปรียบเทียบในตอนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อ๋อ ก็เฉลี่ยต่อเนื่องนะหุ้นตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ นั่นก็เป็นการให้รายละเอียดนะคะในเรื่องราวของธุรกิจของคุณศุภรานันท์นะคะในเรื่องราวของ
ค่ะ
MACO ในต่อจากนี้นะคะ เดี๋ยวจริงๆเราก็อยากรู้จริงๆนะ เอ๊ะ เป็นมือมาจาก วี จี ไอ ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นมือมาจากไหนอีก ดิฉันไม่ต้องถามเลยนะคะคุณผู้ชม
อ๋อ
คุณศุภรานันท์นี้จะพูดจะพูดจะอธิบายได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ถึงแนวทางของ
ค่ะ
MACO เดี๋ยวขอพักสักครู่ก่อนนะคะ เพราะเมื่อสักครู่เราก็ฟังมากันเต็มแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเจาะกันต่อนะคะว่าตัว MACO กับทาง ข้อมูลตรงนี้นะคะว่าถ้านักลงทุนจะถือหุ้นตัวนี้ต่อไป นะคะเห็นแววของ growth stock หรืออะไรหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ก่อนนะคะ
ค่ะ
Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข